Shadowyfancy ขับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอนนางตานี ผีตานีหรือนางตานี เป็นผีผู้หญิง ในความเชื่อของชาวไทยภาคใต้ เชื่อกันว่านางตานีจะสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี ต้นกล้วยตานีที่นางตานีสิงสถิตอยู่นั้น มักจะมีใบเหนียวกว่าต้นกล้วยตานีทั่วไป และมีเมล็ดอยู่ทั่วทั้งผล ลักษณะของนางตานีโดยทั่วไปจะเป็นหญิงงาม นุ่งห่มตามแบบสตรีไทยโบราณ สบายสีตองอ่อน ผ้านุ่งโจงสีตองแก่ กลิ่นกายหอมดอกกล้วย นางตานีมักจะปรากฏตัวให้ชายหนุ่มเห็นในเวลากลางคืน หรือโพล้เพล้ ในบางครั้งนางตานีจะหลอกชายหนุ่ม ให้หลงกลให้รักนางจนกลายเป็นคนเสียสติ บางครั้งนางตานีก็จะลักพาชายหนุ่มไปอยู่ด้วยในต้นกล้วยตานี ก้อง เด็กหนุ่มอายุสิบห้าปี วัยรุ่นหน้าตาหล่อเหลา ในวันหนึ่ง ครอบครัวของก้องได้อพยพมาอยู่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เนื่องจากผู้เป็นพ่อของก้อง เป็นคุณครูต้องมาสอนในหมู่บ้านแห่งนี้ ก้องต้องตามมาด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลักษณะบ้านที่ครอบครัวของก้องย้ายมา เป็นบ้านไม้ทรงไทย หลังบ้านเป็นคลอง หน้าบ้านทางขวามือเป็นถนนไปโรงเรียน ซึ่งระหว่างทางไปโรงเรียนจะมีกอกล้วยใบสีเขียวเงางามอยู่ ด้านซ้ายมือเป็นบ้านของเด็กๆในวัยเดียวกัน และหนึ่งในเด็กนั้นคือกล้า เนื่องจากก้องและกล้าอายุไล่เลี่ยกัน เรียนชั้นเดียวกันและทางบ้านทางเดียวกัน เลยทำให้ทั้งสองคนสนิทกันมาก ระหว่างกลับบ้านก็มักจะกลับบ้านด้วยกันเสมอ พูดคุยหยอกล้อกันตามภาษาเด็กผู้ชาย ณ วันหนึ่ง เมื่อเดินผ่านกอตานี ทั้งสองรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกโดยที่ไม่ได้มีลมมา ใช่แล้ว นางตานีที่อาศัยอยู่ในลำต้นกล้วย รู้สึกถูกใจในหน้าตาของก้องนัก คืนหนึ่ง นางไปปรากฏตัวในฝันของก้อง นางรูปร่างหน้าตางดงาม ผมยาวสลวย ผิวขาวผ่อง เข้ามาหาก้องด้วยไมตรีจิตเสน่หา ก้องตื่น รู้สึกว่าฝันหาสาวสวยดีนัก และยังคงไม่ลืมหน้าตาความงามของนาง ในวันรุ่งขึ้น เช่นเคยวันนี้ก้องต้องไปโรงเรียน แต่ทว่าหลังเลิกเรียน เขาต้องอยู่ซ้อมฟุตบอลเพื่อเป็นตัวแทนไปแข่งระดับโรงเรียน แต่กล้าเพื่อนรักไม่ได้ถูกคัดเลือกในกิจกรรมครั้งนี้ เขาจึงกลับบ้านไปก่อน ดังนั้นหลังจากเสร็จเรียนแล้วก้องต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ระหว่างทางเดินกลับบ้าน ทันใดนั้น เขาเห็นหญิงสาวหน้าตางดงามนั่งพักอยู่ใต้ต้นตานี นางตานียิ้มหวานให้ก้อง ก้องเห็นก็จำใบหน้าได้ คนที่เคยเจอในความฝัน ก้องตกหลุมรักนางตานีทันที นางตานีใช้กลอุบายกล่าวทักทาย พี่จ๊ะ ฉันตามหาบ้านลุงคำ ไม่รู้ไปทางไหน พอก้องได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกถูกมนต์สะกด เขาเดินเข้าหานางตานี นางตานีลุกขึ้น ดึงมือก้องเข้ามาโอบกอด จากนั้นใช้เวทมนต์เสกให้ลำต้นนางตานีกลายเป็นห้องสวยงาม นางตานีชวนก้องเข้ามาพอดรักกันในห้อง หรือลำต้นของนางนั่นเอง ก้องก็ตามไปอย่างว่านอนสอนง่าย และแล้ว ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน นางตานีถือว่าก้องเป็นสามีของตนจากนั้นมา และในทุกๆวัน ก้องเป็นอันต้องถูกสะกดเข้าไปในภวังค์ที่มีนางตานีอยู่ และเสพสังวาสกับนางตานีในทุกๆวัน อยู่มาวันหนึ่ง ก้องหนีการซ้อมฟุตบอลที่เขารัก ขาดบ่อยเกินไป จนเพื่อนรักอย่างกล้ารู้เรื่องและอดสงสัยเป็นห่วงเสียไม่ได้ กล้าจึงตัดสินใจไปหาก้องที่บ้าน แต่ไม่เจอ เจอแต่แม่ของก้อง จึงบอกเรื่องทั้งหมดให้ฟัง จากนั้นตนจึงกลับบ้าน ในระหว่างทางกลับบ้าน ทันใดนั้น กล้าเจอก้องเดินงัวเงียออกมาจากดงกล้วย กล้ารีบวิ่งเข้าไปหา ถาม นายไปไหนมา ที่โรงเรียนเขาตามหา ก้องบอก รู้สึกเหนื่อยไม่สบายจึงไม่ได้ไปซ้อม จากนั้นก้องก็รีบกลับบ้าน ไม่อยากพูดกับกล้ามากนัก กล้าสังเกตเห็นก้องหน้าหมองคล้ำ พฤติกรรมเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก ก้องคงจะเหนื่อยเหมือนที่พูดจริงๆ กล้าคิด แต่สองสามวันจากนั้นมา ก้องยังไม่ไปซ้อมฟุตบอลเหมือนเดิม กล้ารับรู้เรื่อง หลังเลิกเรียนคิดว่าจะแวะไปดูก้องที่บ้าน แต่ระหว่างทางเขาเดินผ่านดงกล้วย พบก้องนอนอยู่ในกอกล้วย จึงไปปลุก ก้องตื่นมาสภาพโรยแรง กล้าจึงอาสาพาก้องไปส่งบ้าน พอถึงบ้าน กล้าเล่าเรื่องให้แม่ของก้องฟัง แม่สังเกตหน้าลูกชาย ใบหน้าดำคล้ำ ซูบผอมจากที่เคยหล่อเหลา ความหล่อเหลานั้นหายไป แม่รู้ทันทีว่าต้องมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกชายของตน ในคืนนั้นเอง กล้านอนหลับฝันเห็นหญิงสาว หน้าตาบุดบึ้ง ขมึงถึง โกรธ ในฝันนั้น หญิงสาวพูดว่า
มึงอย่ามายุ่งเรื่องของกู
น้ำเสียงเกรี้ยวกราด กล้าสะดุ้งตื่น แต่ไม่ได้คิดต่อว่าทำไม อาจจะเป็นเพียงความฝันจึงไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของก้องได้ไปทำบุญที่วัด พร้อมกับเล่าเรื่อง ให้หลวงตาฟัง หลวงตาฟังเสร็จแล้ว ก็ได้ให้น้ำมนต์มา แม่ได้เอาน้ำมนต์ให้ก้องอาบ อาการโรยรินของก้องก็ดีขึ้น แต่ก็ดีอยู่ได้ไม่นาน ก้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม และในตอนนั้นเอง แม่ก็รู้สึกว่าร่างกายของแม่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม มีอาการอิดออดเหนื่อยง่าย ปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุว่าเกิดอะไร ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่แข็งแรงมาตลอด อยู่มาวันหนึ่ง พ่อกลับมาจากโรงเรียนพบว่าแม่ไม่ได้ทำกับข้าว นอนกุมท้องอยู่ พ่อจึงสอบถามสาเหตุ แม่บอกปวดท้อง พ่อหายามาให้แม่กิน แต่ก็ยังไม่หาย วันรุ่งขึ้นจึงพาไปหาหมอ แต่หมอก็หาสาเหตุของโรคไม่ได้ จากนั้นแม่จึงได้ขอร้องให้พ่อพาไปที่วัด พอเข้าเขตวัดแม่เริ่มอาการดีขึ้น รอพบหลวงตา หลังจากพบหลวงตาแล้ว ท่านก็ได้ให้เพียงแค่น้ำมนต์มา ไม่ได้ให้อะไรเป็นพิเศษ อันเนื่องด้วยไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่เป็นอันโชคดีที่ในตอนนั้นมีลุงแช่มที่เป็นสัปเหร่อและพอมีวิชาติดตัว แม่ร้องขอให้ลุงแช่มช่วย ลุงแช่มสัญญาว่าจะเข้าไปช่วย ในบ่ายวันนั้น พ่อกับแม่ได้กลับบ้านมา ลุงแช่มจัดเตรียมข้าวของเพื่อนำมาใช้ในพิธีวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้า ลุงแช่มมาที่บ้าน จากนั้นลุงเดินดิ่งเข้าไปยังดงกล้วย พร้อมกับข้าวของที่เตรียมมา หนึ่งในนั้นมีมีดหมอ ลุงได้สวดคาถาพึมพำ พร้อมกับพูดว่า
มึงจะเลิกยุ่งกับเขาไหม นางตานี
นางตานีตอบ
มันไม่ใช่เรื่องของมึง ไอ้ก้องมันเป็นผัวกูแล้ว มันต้องเป็นผัวกูตลอดไป
มึงไม่หยุดใช่ไหม อย่าผูกเวรผูกกรรมกันเลย
ลุงแช่มพูด นางตานีสวนตอบทันที
นั่นมันผัวกู มึงจะมายุ่งอะไรด้วยวะ
ลุงแช่มรู้ว่ามันไม่ยอมปล่อยง่ายๆแน่ จึงเอามีดหมอที่ลงคาถาไว้ ปักเข้าไปที่ลำต้นนางตานี นางตานีร้องโอ๊ย เสียงครวญคราง ลุงปักเข้าไปอีกทีหนึ่ง นางตานีร้อง นางตานีกรีดร้อง ฉันยอมแล้ว ร้องขอชีวิตจากลุง จากนั้นลุงได้เอาสายสิญจน์ที่ลงยันแล้วไปผูกมัดติดไว้รอบลำต้น สะกดนางตานีไม่ให้ออกจากต้น เป็นอันเสร็จพิธี ลุงบอกแม่เสร็จแล้ว พ่อกับแม่ขอบคุณลุงเป็นยกใหญ่ หลังจากนั้นมา อาการของก้องกับแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก้องยังมีอาการขวัญผวาทุกครั้งที่เดินผ่านกอกล้วยตรงนั้น หลังจากนั้นไม่นานพ่อได้หาบ้านใหม่ และพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่ใหม่ เรื่องของนางตานีต้นนั้นไม่มีใครได้ยินข่าวอีกเลย เรื่องเล่าของนางตานีก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟัง